สวัสดีค่ะ โรงเรียนบ้านแช่ช้างเทพนานุกูล สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงใหม่เขต1
เอ๋
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน กระผมเด็กชายพนุวัฒน์สวนโคกสูง อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6
และกระผมเด็กชายพงษ์พิพัฒน์กุณามีอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เอ๊ะพี่ลุยน้องสงสัยว่าพี่ลุยพาน้องมาที่นี่ทำไมอ่ะ
อ๋อพี่ก็พาน้องมาดูส่วนประกอบของต้นกล้วยยังไงล่ะ
แล้วส่วนประกอบของต้นกล้วยมีอะไรบ้างล่ะพี่ลุย
ส่วนประกอบของต้นกล้วยก็มี ราก ลำต้น หยวก ใบ ผล และปลียังไงล่ะ
แล้วมันสามารถนำไปใช้ในการเรียนการสอนได้ไหมล่ะพี่ลุย
ได้สิ ซึ่งทางโรงเรียนบ้านแช่ช้างของเราก็ได้นำมาเป็นสื่อการเรียนการสอน เรื่องกล้วยได้หลายระดับชั้นเลยล่ะ
ต่อไปเราไปดูการเรียนการสอนเรื่องของกล้วยกันเลยครับ
สารสนเทศแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่นบูรณาการการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning หลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรสถานศึกษาของโรงเรียนบ้านแช่ช้างเทพนานุกูล ประกอบด้วย 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ ได้แก่ ภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ภาษาต่างประเทศ สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ศิลปะ สุขศึกษาและพละศึกษา การงานอาชีพ ซึ่งได้นำมาบูรณาการในแต่ละรายวิชาดังต่อไปนี้ กลุ่มสาระการเรียนรู้ ภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 บูรณาการเรื่องกล้วย ในสาระที่ 4 หลักการใช้ภาษาไทย เรื่องการแต่งประโยคเพื่อการสื่อสาร โดยให้นักเรียนเขียนประโยคคำถามที่ตนเองอยากรู้เกี่ยวกับกล้วย และรวบรวมคำถามเพื่อใช้ในการค้นหาคำตอบจากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ เพื่อนำมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในการเขียนประโยคบอกเล่าต่อไป กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ได้จัดทำการเรียนการสอน มุ่งเน้นให้นักเรียนเป็นผู้เรียนที่มีสมรรถนะการคิด การสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยี โดยผ่านกระบวนการทำงานเป็นกลุ่ม ใช้เทคโนโลยีในการสืบค้นข้อมูล สืบเสาะหาความรู้ด้วยตนเอง หลอมรวมความรู้ความเข้าใจ สรุปความคิดรวบยอด ให้ออกมาเป็นผลงานที่มีความสร้างสรรค์ มีทักษะการฟัง พูด อ่าน เขียน เหมาะสมตามมาตรฐานการเรียนรู้ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ครูผู้สอนจัดการเรียนรู้โดยนำตัวชี้วัดในแต่ละระดับชั้นของกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ซึ่งอ้างอิงมาจากหลักสูตรสถานศึกษา มาจัดทำโครงสร้างรายวิชา และนำสื่อการเรียนรู้เรื่องกล้วย มาบูรณาการในห้องเรียน การจัดการเรียนรู้ในระดับปฐมวัย มีกิจกรรมที่ถูกออกแบบให้สอดคล้องกับธรรมชาติการเรียนรู้ตามวัยของเด็ก โดยเน้นความพร้อมของร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ เป็นการเรียนคำศัพท์พื้นฐาน จะช่วยให้นักเรียนเข้าใจประโยคได้ง่ายขึ้น และต่อยอดการเรียนรู้อื่นๆได้มากขึ้น กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ เป็นการจัดการเรียนการสอนตามตัวชี้วัด โดยบูรณาการให้เข้ากับเรื่องกล้วย เป็นการคาดคะเนน้ำหนักกล้วย โดยนักเรียนได้ลงมือทำด้วยตนเอง ส่งผลให้เกิดกระบวนการการเรียนรู้ผ่านกิจกรรมที่จัดขึ้น การเรียนรู้บูรณาการทักษะทางวิชาชีพ ซึ่งโรงเรียนของเราเน้นการฝึกทักษะประสบการณ์อาชีพที่ผู้เรียนสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้
เห็นไหมล่ะครับว่าต้นกล้วยมีประโยชน์หลากหลายด้าน
และสามารถสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวและชุมชนได้นั่นเองครับ
งั้นพวกเราโปเต้
งั้นพวกเรา และลุยขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ขอตัวลาไปก่อนนะครับ